ใครก็ได้ช่วยหยุดลิเวอร์พูลที กูกราบแล้วเพื่อน มิคาเอล อันโตนิโอนะครับ หัวหอกปากแซบของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ที่แฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลรู้จักกันดี ว่า skill ปากของชายคนนี้นี่มันสุดตีนแค่ไหนฮะ ฝีเท้าติดลบนี่แต่ฝีปากตีบวกจนเลเวลตันเลยทีเดียวคนนี้ ล่าสุดนะครับ นายอันโตนะฮะได้ออกมารำพึงรำพันผ่านพอดแคสต์นะครับว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยทีมเทพๆทีมไหนก็ได้นะช่วยหยุดลิเวอร์พูลที อย่าให้พวกมันได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เด็ดขาดเลยนะเว้ย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสาเหตุที่นายอันโตนิโอเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ณตอนนี้เนี่ยก็มาจากตัวของมันเองนั่นแหละครับที่ตอนต้นฤดูกาลมาปากดีใส่หงส์แดงก่อนโดยได้ลั่นเอาไว้นะครับว่าขุนค้อนเวสต์แฮมของเขานั้นจะบุกไปถล่มลิเวอร์พูลให้ถึงแอนฟิลด์เลยทีเดียวถล่มแบบยับยับเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกผมนั้นรู้จุดอ่อนของหงส์แดงหมดแล้วรู้ไส้รู้พุงหมดทุกหย่อมหญ้าแล้วด้วยพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกคาบ้านแน่นอนฮึและพอมาเจอกันจริงๆก็โดนลิเวอร์พูลระเบิดถังขี้กลับบ้านไป3-1 โดยที่นายแอนโตนิโอเนี่ยแทบจะไม่ได้ง้างตีนยิงเลยด้วยซ้ำนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ต้องมาใช้กรรมจนถึงทุกวันนี้ไงฮะก็เล่นมาปากแจ๋วออกสื่ออลังการและขนาดนั้นหลังจากจบเกมนั้นนะครับจนถึงตอนนี้ก็โดนแฟนหงส์นะครับส่ง inbox เข้าไปแซวกันจน inbox ไหม้เลยทีเดียวแซวตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดแซวนะครับโดยนายอันโตนิโอเนี่ยก็ออกมาระบายความในใจนะครับว่าผมนี่พูดจากใจเลยนะครับว่าผมไม่ต้องการที่จะเห็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่าแฟนบอลของพวกเขาเนี่ยยังส่งข้อความมาล้อผมอยู่เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาควรจะ move on ได้แล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วเพิ่งต้นฤดูกาลเนี่ยมึงบอกผ่านมานานแล้วใจจริงแล้วผมแค่อยากจะเห็นแมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้นเองนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือเนื้อหาใจความที่ผมต้องการที่จะสื่อออกไปครับนั่นไงไปเวยืมมือคนอื่นมาซะแล้วก็พี่เล่นมาปากดีใส่เขาก่อนและผลมันออกมาเป็นแบบนี้พี่ก็ต้องก้มหน้ารับกรรมปะวะลองถ้าเกมนั้นเวสต์แฮมชนะนะและยิ่งถ้าเกิดอันโตนิโอยิงเข้าด้วยนะโอ้โหแม่งโมยันแขวนสตั๊ดโมยันลูกบวชโมยันแบบแก่แล้วก็ยังโม้ให้หลานฟังต่อได้อีกอะและพี่เล่นออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยบอกเลยเตรียมตัวเตรียมเข่งไว้เลยนะครับงวดนี้เจอกันที่บ้านเวสต์แฮมถ้าโดนคาบ้านเกมนี้แล้วก็เอ็งได้ปิดโซเชียลมีเดียทุกช่องทางแน่เลยนายอันโต